หลังจากที่คว้าที่ แปด นะครับผมในการชิงรางวัลบัลลงดอร์นะทำให้โคลพาลเมอร์เนี่ยขึ้นเป็นนักเตะอังกฤษที่เก่งที่สุดนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษที่ได้อันดับบัลลงดอร์ที่สูงที่สุดนะครับผมก็ทิ้งห่างจากแฮร์รี่เคนอันดับที่ สิบสามนะแล้วก็จูดเบลลิงแฮมไปอยู่นู่นเลย ยี่สิบสาม นู่นเลยนะครับผมอ้าวแล้วก็ฝั่งของพาลเมอร์นะอย่างที่บอกนะครับผมยังเป็นนักเตะคนแรกนะที่ได้ชิงบัลลงดอร์นะครับผมโดยที่ไม่ได้อยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคนทำได้ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเนย์มาร์ด้วยนะครับผมแล้วก็การที่คว้าที่ แปด เนี่ยก็ทำให้พาลเมอร์เนี่ยขึ้นมาเทียบเท่ากับเอเดนอาซานะครับผมที่ทำได้ในปี สองพันสิบเจ็ด นู่นเลยนะแต่นักเตะของเชลซีที่คว้ารางวัลที่สูงที่สุดนะครับผมยังไม่ถึงบัลลงดอร์นะแต่เป็นคนที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยนั่นก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมที่ตอนนั้นนะถูกโรนัลดินโญ่ขวางหน้าไว้นะก็เลยไม่สามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้นะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยพาลเมอร์นะครับผมจะมีส่วนร่วมกับทีมและจะพาทีมโลดแล่นไปได้แค่ไหนและในอนาคตเนี่ยจะสามารถคว้าบัลลงดอร์ได้เลยหรือเปล่านะเอาใจช่วยน้องไปด้วยกันสำหรับน้องสาวโคพาลเมอร์เก่งที่สุดในอังกฤษอ่ะพูดคำนี้ได้เลย